แนวทางการบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอินทรนาวีราษฎร์อุปถัมภ์ แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง นักเรียน ด้านการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน ให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนตามมาตรการที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ เช่น การรายงานข้อมูลสุขภาพการเดินทาง และการกักตัวเพื่อดูอาการ สิบสี่ วันก่อนเข้าโรงเรียน การประเมินผ่านระบบไทยเซฟไทย และมีการประสานและติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจ็ด ให้เข้ามาตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนในวันที่เปิดทำการเรียนวันแรก ผู้ปกครองนักเรียนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้วทุกคน มีการสุ่มตรวจนักเรียน ครูและบุคลากรของนักเรียนโรงเรียนทุกคนจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกสัปดาห์ สนับสนุนให้นักเรียนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง สอง ด้านการเรียน ด้านการเรียน นักเรียนศึกษาทำความเข้าใจ และปฏิบัติตามมาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มอย่างเคร่งครัด นักเรียนในห้องเรียนแต่ละชั้นเรียนมีจำนวนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียนทุกคน มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนด้วย Small Bubble ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันด้วย Small Bubble โดยไม่ข้ามกลุ่มกัน นักเรียนนั่งประจำที่ของตนเอง เว้นระยะห่าง ลดการสัมผัสกัน และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่ม ด้านการรับประทานอาหาร ด้านการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน เพื่อลดการแออัดบริเวณโรงอาหารทางโรงเรียนจึงจัดให้นักเรียนนั่งรับประทานอาหารในห้องเรียนของตนเอง และใช้อุปกรณ์ในการทานอาหารของตนเอง งดการพูดคุยกัน มีจุดสำหรับให้นักเรียนล้างมือ และมีคุณครูคอยดูแลอย่างทั่วถึง ส่วนที่ สอง ครูและบุคลากร โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มอย่างเคร่งครัด ครูมีการประเมินระบบไทยเซฟไทยทุกวัน ส่งเสริมให้ครูนำภาชนะส่วนตัวมาใช้ในการใส่อาหารด้วยอุปกรณ์ของตนเอง งดการรับประทานอาหารรวมกัน และงดกิจกรรมรวมกลุ่ม ส่วนที่ สาม ฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายสนับสนุนภายในโรงเรียน ได้แก่ แม่ครัว นักการภารโรง ส่งเสริมให้ฝ่ายสนับสนุนปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มอย่างเคร่งครัด ทางโรงเรียนกำหนดพื้นที่และบริหารจัดการด้านเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายสนับสนุน หลีกเลี่ยงไม่ให้พบเจอกับนักเรียน เพื่อลดอัตราการแพร่และรับเชื้อโควิดซึ่งกันและกัน ดำเนินให้ฝ่ายสนับสนุนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งมีการประเมินความเสี่ยง ผ่านระบบไทยเซฟไทยทุกวัน งดการทำกิจกรรมรวมกลุ่ม หรือรับประทานอาหารรวมกัน ฝ่ายสนับสนุนจากภายนอก โรงเรียนอินทรนาวีราษฎร์อุปถัมภ์ ได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต สนับสนุนและให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ รวมไปถึงกรณีที่มีเด็กนักเรียนได้รับเชื้อโควิด ให้เข้ามาดูแลและพิจารณาส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน อาคารสถานที่ โรงเรียนอินทรนาวีราษฎร์อุปถัมภ์ มีจุดคัดกรองและลงทะเบียนไทยชนะสำหรับผู้ที่มาติดต่อภายในโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนและบริเวณต่างๆ อย่างเหมาะสม มีการแสดงสัญลักษณ์และการเว้นระยะห่างอย่างชัดเจน มีการทำความสะอาด ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณอาคารเรียนและรอบโรงเรียน มีจุดล้างมือด้วยน้ำและสบู่ และมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการตามจุดต่างๆ มีห้องพยาบาลที่สะอาด มีครูพยาบาลที่ดูแลอย่างใกล้ชิด จัดให้มีห้องกักตัวสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือเข้าข่ายที่จะได้รับเชื้อโควิด ในกรณีที่นักเรียนมีอาการเข้าข่ายที่จะได้รับเชื้อโควิด แยกนักเรียนออกจากกลุ่มบุคคลใกล้ชิดของนักเรียน ให้อยู่ในห้องกักตัวที่โรงเรียนจัดให้ สอง ประสานงานกับโรงพยาบาลเพื่อเข้ามาประเมินอาการและทำการตรวจหาเชื้อ หากผลบวกให้ดำเนินการแจ้งให้ผู้ปกครองทราบ สาม ประสานโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตที่ได้ให้ความร่วมมือไว้ เพื่อให้มีการประเมินอาการและพิจารณาถึงกระบวนการการรักษาต่อไป เกณฑ์การแบ่ง Small Bubble ทางโรงเรียนอินทรนาวีราษฎร์อุปถัมภ์ทำการแบ่งนักเรียนเป็น Small Bubble จำนวน สี่ Small Bubble โดยแบ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม แบบมาเรียนทุกวัน และแบ่งนักเรียนเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สอง Bubble แบ่งตามแยกชั้นอาคารเรียน ในสัปดาห์จะมีนักเรียน สอง ห้องเรียน ต่อ หนึ่ง อาคารเรียนเท่านั้น ตารางแสดงกลุ่มย่อยบับเบิ้ลของโรงเรียนอินทรนาวีราษฎร์อุปถัมภ์ กลุ่มที่ หนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง เรียนที่อาคารเรียนอบจ ชั้น หนึ่ง ห้อง หนึ่ง จำนวนนักเรียน สิบสี่ คน จำนวนครู สอง คน กลุ่มที่ สอง ป หนึ่งทับสอง เรียนที่อาคารเรียนอบจ ชั้น หนึ่ง ห้อง สาม จำนวนนักเรียน สิบสี่ คน จำนวนครู สอง คน กลุ่มที่ สาม ป สามทับหนึ่ง เรียนที่อาคารเรียนอบจ ชั้น สอง ห้อง หนึ่ง จำนวนนักเรียน สิบสาม คน จำนวนครู สอง คน กลุ่มที่ สี่ ป สามทับสอง เรียนที่อาคารเรียนอบจ ชั้น สอง ห้อง สอง จำนวนนักเรียน สิบสาม คน จำนวนครู สอง คน วิธีการบริหารจัดการ Small Bubble แต่ละ Small Bubble ไม่ให้สัมผัสกัน ทางโรงเรียนอินทรนาวี ให้นักเรียนแต่ละ Small Bubble ทำการเรียนการสอนในห้องเรียน ไม่มีการใช้ห้องปฏิบัติการร่วมกัน นักเรียนแต่ละ Small Bubble รับประทานอาหารภายในห้องเรียนของตนเองเท่านั้น โดยจะนำช้อนและส้อม และภาชนะมาจากบ้านของตนเอง และจะนำภาชนะของตนเองกลับไปล้างทำความสะอาดที่บ้าน นักเรียนแต่ละ Small Bubble เข้าห้องน้ำที่โรงเรียนจัดไว้ให้ ซึ่งแบ่งเป็นห้องน้ำประจำของแต่ละ Small Bubble นักเรียนแต่ละ Small Bubble นำน้ำดื่มมาจากบ้านให้เพียงพอต่อการเรียนในหนึ่งวัน และจะไม่มีการให้นักเรียนกรอกน้ำจากทางเครื่องกรองน้ำที่โรงเรียนเตรียมไว้ เพื่อเป็นการลดการสัมผัสร่วมกัน